สวัสดีเด็กกระโปรงทุกคนทุกท่านด้วยนะครับผมที่มาดูนะเด็กกระโปรงเด็กเออเด็กอะไรก็ไม่รู้นะเออมาดูเถอะมาดูเถอะเออวันนี้ผมก็อุ้ยรู้จาก Roblox ก็รู้แล้วไหมเออจะมาแจกสคงสคริปต์อะไรตัวลงตัวรันอะไรอีกเออแจกแจกกันทุกวันแหละเออแจกมาโอ้โหเฮียไม่รู้จะแจกอะไรนักหนานะเออแม่งหายไปนานหายไปประมาณหนึ่งเดือนนะเอาลงคลิปเมื่อสองวันก่อนอะแล้วผมก็จะมาลงต่อนะวันนี้แล้วก็ไม่รู้ว่าจะลงวันไหนเออขี้เกียจลงลงพรุ่งนี้แหละวันอาทิตย์อ่ะเออวันอาทิตย์หน้าตอนเช้าตอนเย็นตอนเที่ยงตอนเวนตอนอู้ตอนนี้ตอนด้านตอนนั้นเออตอนไหนก็ได้พูดเยอะปากเหม็นว่ะเข้าเกมดีกว่ามามาแล้วเออตัวรันกูก็ไม่โหลดด้วยนะเออเน็ตโคตรแรงเฮีย เอ เอส ห้าจี ได้นะเออ ห้าจี อ่ะมันขึ้น สี่จี เอ้ยเอ้ย ห้าจี แหละ ห้าจี แหละเออไม่ สี่จี หรอกนะนะนะเชื่อผมเชื่อผมด้วยโอ้โหเฮีย Roblox แปลภาษาเฮียของมันเนี่ยโอ้โหเฮียแปลจนกูอ่านไม่ออกอ่ะโอ้แล้วแมงบักอะไรอีกอุ้ยนะครับผมผมจะมาเกรียนเด็กน้อยอนุบาลนะครับผมโปรเกรียนๆนะครับใครอยากได้ครับก็คัดลอกไปเลยอะฮะเฮียอะไรเนี่ยอ๋อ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 โปรที่ไหนเนี่ยไอสัตว์เอ้ยมึงเอาตัวรันใครมาเนี่ยตัวรันมึงขโมยตัวรันกูมาเล่นเหรอไอสัตว์นี่เอากูตายเอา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 เฮียอะไรเนี่ยอ๋อเป็นเฮียอะไรเนี่ยเฮ้ยเกมมันยาอ่อนนะกูรู้กูจะรั่วแทนไอ้เฮียเกมเฮียอะไรเนี่ยโอ้โห Roblox ลบทิ้งแม่งเลยเนี่ยเกมอะไรเนี่ยโรงงานเด็กเอ๋อเนี่ย